กบสวัสดี้อสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบสสุขสุขคนกันยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเขาสูซองของบัจิตอุทพร์คือเก่าพ่อพี่น้องเลยกะเมื่อนี้พ่อพี่น้องบาจิตอยู่ที่บ้านคำตองหลงคือเก่าพ่อพี่น้องเลยกะพอดีว่าทั้งสร้างเจ้าหนํำเพิินมาแล้วพ่อพี่น้องมื้อนี้ก็ได้โดยกับมาเมื่อนั้นเพิ่นกะอ่ายังบ่ทันมาเนาะแต่มาอ่ารอบนี้เพล่นกะมาแล้วแหละพ่อพี่น้องเ้ยกำลังลงมือเฮ็ดนะพ่อพี่น้องเลยเดี๋ยวเพิ่นกะ กำลังดําเนินการอยู่นะพ่อพี่น้องเนาะก็คืออยู่เช้นเดีพ่อพี่น้องอยู่ข้างๆเพื่อนของแต่พอเพลินเนาะวันนี้อ่าบอจิตกะมากระเบแสนพ่อพี่น้องมาสองคนมาหนี่กัเนาะจะมาเบิ้งนี่เลยพี่น้องเลยมาจ่ายเงินให้กับสร้างมาหนี่กะแต่ว่าทางสร้างเพิ่นกับปิดแล้วแหละพ่อพี่น้องปิดอ่าจักรถแล้วแหละคือสีแล้วแนหรือโเนาะ เดี๋ยวบันจีก็ซื้ออันขอไปหาเพิ่นเนาะโดยกูน้องเตี้ยไผนนี่สบายดีน้องเตี้ยสบายดีสบายดีเห็นบ่นี่เห็นบ่อพี่ไผ่พี่อยู่ในกล่องนี่เอาเอาบ่อเป็นจังไรนี่ซื้ได้อันน้ำใหม่ดีใจบ่โดยดีใจโดยโอ้เปนุองส่งใหม่บ่นี่น่ะโดยวพี่ซื้อมาให้ระเบาลระเบาวโดี๋ยดีใจบ่ตรงนั้นเดย อืมกาเพิ่นมาทางน้ำลนเดือบเลยบ่โดนลนเดือบเลยเนาะโดนอืมเนาะพอพี่น้องเลยก็คือสี่ประมาณนี้แหละพอพี่น้องเดี๋ยวบอจิตเกิเดเจออะไรอ่าเมื่อนี้เนาะพอพี่นอ้องบอจิกจะได้ซื้อติดแต่สรอยเนาะเจอติดแต่สรอ,อยมาตอนอ่าน้องเตี้ยน,นี่แหละพอพี่น้องเลยก็คือสี่ประมาณนี้เนาะ,ะน้องหน่เอาก้อนกับฮ็ดจังไรเอา,เอา,าไปเลยเราเอาไปจ้ะไปไป,ไปโอเคโอเคแตคือ สีประมาณนี้แหละพ่อพี่น้องเลยเดีย๋ยวบาจิตีพาพ่อแม่พี่น้องเนาะเข้าไปาหาครอบครัวของเพื่อนเลยพ่อพี่น้องเลยกำลังลงมือเอก,ก็ดกําลังการกันกับบาแสนสองคนพ่อแม่พี่น้องโดยบาแสนสบายดีสบายดีเออเนี่ยก,ก,กําลังกันคือเก่าเนาะมาเบิ่งนันว่าเป็นทางก๊อปให้ต้องเตี้ยพอเ,อพ,เพื่อนวันนี้อองเ้ยมา จะได้เนาะด้วยด้วยด้วยคือ huh. สิประมาณนี้แหละพ่อพี่น้องป้าน้องเตี้ยไปอ่าอยู่เพื่อนผู้ป้าคอนเดดไปน้องแหละคอนเดทคอนเดดไปไปเพื่อนผู้เนาะไปเพื่อนไปเพื่อนคือสิในนี่แหละพ่อพี่น้องเดดชั้นน้องมันหนึ่งก็ได้เดดชั้นน้องแหละก็คือสิประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้องก็สนกัน กำลังลงเมืองเห็ดเนาะคือสพ่อไหนบ่กเนาะด้อสบายดีเด้อช่างเด้อสบายดีสบายดีเลยเลยเลยเป็นอย่งไี้พ่อไหนบอกระงบ่ยังสียังสีเจ้าอีกบ่กระงษี่ยนเสียมอยู่เปลี่ยนเสียมได้จังแม่ได้นี่น่ะสิบแปดแม่เสียวจังแม่เนาะอิงตามสภาพน้ำอิงตามสภาพน้ำบอกระ

กำลังลงมือเห็ดเนาะห่างจากเพื่อนของเพื่อนกันโบโบไก่บันไดพ่อแม่พี่น้องอะพอดีได้เนาะพอดีงามได้แต่พ่อพี่น้องจจกลงมาเนาะลงมาจากเพื่อนของเพื่อนเนาะบัจิตกระซี่พเขาไปเลยพ่อพี่น้องเอยเสียงดังสนั่นอยู่เนาะเดี๋ยวบัจิตกระซีเขาไปหาครอบครัวของน้องเตี้ยน้องเตี้ยพาขึ้นทั้งเทือกภูน้องแ่ะ

โอ้เป็นใจ này, đi บ่ใจใหญ่มากใจใหญ่บ่ว่าใดน้ําพอก็ได้โอ้น้ําพอดี Cái 18เมตรยังบ่ทันอ่าน้ํายังบ่ะน้ํายังบ่ทันหลายเนาะครับเครับไปในกระอี้อเอาปางมห้นีรัรเตี้ยมานี่อว่ามาผิดตร้นเห็นมั้ยออไปหงเฮียนบ่งนไป้้ออประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้องอืมอา ขามาน้องหละขามาให้น้องเด้ค่ะน้องนอนเนาะเออีมาานี่แหละาอพี่รื่องจะมว่าอไเดปนจะได้กินภากันกินข้าวมันกินอย่างเงี้ยเอาปเอาป้งเออเสียงเสียเนยเสียงดังนาอนีนเนาะ thằng hương thương nó nặng mô đáng thương cầu thương cầu mô ừ. đáng thương cầu mô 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 thương cầu mô đáng thương cầu mô đáng thương cầu mô đáng đi cầu mô đáng thương cầu mô đáng thương cầu mô ต่ดีใจเนาะพ่อนมเอ้ยแม่เนาะเอ้ยแม่เป็นเนัมามันนีเดิแกวยพอช่นโ้ใาพอคนเอ้นนีเคมีแมบุครีนออบได้เนธรรมดา่ลาลพุตัไปพูดบัคือชีบรีแบบไก่เดาบันี้เนาะเห็นแล้วพอจะรวมหัวเรียบร้อยยันงูควายเตมันได้

เพินอนนี้ะนลาใท่เนอไ่ี่ี่ประมาณนี้พี่น้องจาจ็คือว่านี่ยเสียงดังเนาะพ่อเนาะป้าพากันไปนั่งอยูโฮมพูกนั่งโฮมโกก้พนอะพ่อพี่น้องอาสาไปน้ำกก็ได้เด้ออ้ย สิพากันไปนั่งอยู่ห่มพุ่นเหรพ่พพี่น้องเพราะว่าบ้าน้องยังไปยังไปเพราะว่าเสียงดังเฮงเนาะเฮเเฮงเงเฮงเฮง่ฮงเนงเงเองเงเงเฮงเงเฮงเฮเฮงเง้ฮงเฮงเงเฮงเ้เงงเฮงเเฮงเงงเฮงงงเ Đi, bye bye đi. Tha cẩn phải đấy. Mang tiếp, tiếp nữa. Tiếp, tiếp mày nó gì này. Đi lấy viên khay cẩn nhăng này pa. pa. อนางนางเอ๊ะบ้านางก็ดียไปบอชงเลยร่ากันเหรอหนูก็พากันมานางอยู่โฮมกุ้งไม่พราะไ่น้องะไยเพราะว่านางอยู่ทางนั้นเสียงดังแหงเนาะการตะกอนอ่ะกาไปทางนั้นบ่รตะกอนอ่ะไปตักไปอ่นน้ำพุ่นบ่อทางคุณลงไปนี่ละทางไก่เลห้องนี่บ่ห้องนี่แต่มไก่อยู่ไก่อยู่โอ้โหมันน้ำขัดวางแล้วมันแหงเลยน้ำก็ได้ ขามาเดินสีเดินหาแห้งไก่ได้เนาะอืจะไปอน้ำจิวัดปุ่นไก่ปุ่นบอลลูกเย็นหมดละลำบาพาลูกไปกันทำเนียบไปอับน้ำแห้งน้อยน้ําน้ำาน้ำมาพร้อมบนลบากบนพร้อมาบน้ำมาพร้อมบ่ําบน้ำแล้วหรือว่าอาบน้ำเอาคน้ำกัน้ำเขาหนึ่งน้ำด้วโคนลำบากก่นเลยแด่ลูกเราส่วยเอพคน

เดี๋ยวลูกเด้อเอยใจมากนะตั้งใจเด้อตั้งใจช่วยเวียกพ่อแม่เนาะเป็นคนดีเด้อน้องเตี้ยเด้อเพราะว่ามุ่งมั่งกันมาจุดจิตสร้างชาให้ทุกคนเนี่ยแหละลูกเอ้ยอดูไว้เอาความดีคือคนนี้ลูกเด้อเอยดีเดี๋ยวลูกเออพ่อบอกนั่นเอาเพียงแค่บอกยังไงมาทางนั้นนะไปว่าอะไยบ่อยู่หิงเฮียนนะ เมื่อไหร่มาดูเมื่อไหร่ไมเ่อ้อนก็มงมูลาี่ิด้่าที่ไปบ่ยางเอางเอาางเรถที่บุกี้บ่รุ่อจะใได้กินน้ำรูได้กินลูกให้เข้าอยู่บ่คุณอมาเช่าลูกให้เข้าอย่บ่อฮะเดียวละเมื่อไห่พูดลูกเงเออคือเดียวอาคุพไปกุ้งเยี่ยมบ่ออด้วยดยลูกไปแนแน่แล้วพ่อไปย แต่คือสิประมาณนี้แหละพอพี่น้องเพระาะว่าน้องๆเพื่อนกับภาคกันนอนบ่น้องพ่นอน้นองนอนเนาะย,ย,ยุ่งยิงอัจฉริย์นะตอนโมงเขานอนอะไรหม่ไหวแล้วเดี๋ยวิก็มีแต่ว่าท่านไหลพ่อไอ้ก็ให้อ่าเนี่ยไหนมันดีเนา,ะ,าะแนี่ยไหนมันด,น,นดีกับให้เอาแน่บัตน,นี้เ<ด>พระาะว่าตอนนี้กัโอ้เขาก็ได้ครับการซื้อเดือหลายพอสมควรเนาะมีแต่ว่าอ่าสั่งซาเอาเองเนาะบัตนี้เนาะเดิน ลูกใปจะกายได้มาแข็งแวโอ้ยเตียแนลูกันแรมีโอกาสเนาะคาเล่วันแรก่าแวะปันเตียกับราทีบอโยเดี๋ยวไ่ได้เอาชุมกิดสิมาอ้เพาะน้าตอนผมเบียงผมจะเ่ยวปุ๊บปุลโอยเพื่อนแลรเว่ามามีเวทเนาะทำยังพวเช่าได้ไหโ้ยามาฆ่าเวทกับปมาน้องเตี้ยทางเบิ้งเพื่นแะมีโอกาสเนาะมีโอกาสยังชิมาหาน้องเตี้ยอยู่นันแหละ Ờ, à, à, bao luôn anh bảo chít mát đấy bảo rơ chưa luôn mà bảo luôn mà anh bảo chít mát chưa rơ anh hãy bảo chít mátตลอด bao anh bảo chít mát nhớ bảo chưa nhớ rồi học chít chậm chít chậm đi nhá đi này nha mà không chậm mà mà không chậm dù chừ dù thì hang rơ bảo anh bảo mì mì bao hả mai đúng anh bảo hang rơ bao thế ระเบ้ากิกมีม่ให้เลยระเบ้าด้ยก็คือสีแลวนี้แหละพอพี่น้องเลยกับมื่อนี่กับบมี่อย่างไรราพอพี่น้องกับจุดประสงค์แรกๆกัมาใจเงินให้อ่าค่าสร้างนี่แหละพอพี่น้องเลยกับเขากับมาอ่าเรื่อยเนาะมาเรื่อยกับวิจักคุมว่าวิจักคมวาบระีกมีแตวาดีใจดดยก้ดดวยดวดด้วยด้ยด้ยดยว่ดด้ด้ววยดดย เออดดยเงินเลงเอาเงินแล็กทุกบทเลยดโดยโดยฮะพันกะคือว่าเน่ยได้โดกเนาะเพราะว่าพันกะทางมาหลายแล้วพันกระได้ดููใจพอก็ได้เป็นละรเาแล้วรอะไรหัวใจเขาดูข้างนก่อนหัวใจคนนี้ตอนนี้เขาเนี่ยน้าลลังเดยังไม่จะออกเลยาอนี่ยออกให้ามเชือมันชูงม่ะเนาะมันชุงอันี้เนาะ ม่นจะซูไปก็รลู่เก่ารู่แล้วก็ติดไม้ต้องยาเก่าบุสิบอกนะก็อซูมนะมันะซูเพียนก็ใช้บอลเนนอนนะเงนละเช็ดลิโลพอบมาอะพอนข้แน่หเลยเลอเยพอมานี่ก็เลพอจิตายเงินก็กาในอต้นนึงก่อนเล่นจิตใจพอได้ให้เรีนกอนเลยไม่คิดเอาเงินมาทำพอบมาอเลอวนเนาะใ่พอ

ขอเงินขอเงินเอาเท่าไรเงินนี่สองพันโอ้คนไหนเดียวแล้วว่าเสียหายน้ำดังได้เสิ้์โอ้ย้รถเก่งแบบเปลี่ยนชุดยอดกับผมผมขับขับรถชุดยอดขับรถยังรถไทยนี่รถไทยแล้วรถจัยทุกอย่างเลยโอ้พนมีรถพนเฮียนขับรถรถเดือยพนเทียนติดจะหน่อยพนเคยเลยโอ้พนจิ้งเรียนจะหน่อยพนมีเหล่าขบพนบ้านพนข่อมพนไม่ใช่ โอ้โหเนาะเดี๋ยวเชื้อบงเด้อพ่อพี่น้องเด้อนว่าแม่น้องเตี้ยนี่เราจะบ่อคำเลยพูช้ำจะพูแล้วครับเอาคุณจอมผู้นะโดยไทยนี่เออเขาติดงืดหมดบานบองชาวญี่ปุ่โอ้เงี้ยจะเบาในเก้งลายเขาว่าน่ะบุญยิงขนาดขนาดเบายังได้ช่วยเขาว่าแล้วที่เปลี่ยนบ่อเป็นเองอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเชื้ห้เพิ่นลองเบิ้งเด้อพ่อพี่น้องเด้อ đi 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 con đi con đi con đi con ừ. à đi nè à, à ơi ơi đâu tít bò ơi đâu tít lại bò hả tít ở này này. ồ ươi, ươi đâu <laughs> ยิ่งตีรถไทยห่ดพี่น้องเลยโอ้ขับเองมือเลยนะขับเองมั่เออโอ้ขนาดเด้เลยแล้วต้องแก้ไหมโอ้น่า่นใจมาะ ขนาเนาะพ่อพี่น้องเห็บไปซะเป็นกำลังเนาะพ่อพี่น้องเลยไปไปห่มผูกเป็นกำไปตักน้ำพ่อพี่น้องไปตักน้ำมาเห็นนี้นี่เนาะทางก๊อกพ่อพี่น้องเลยอ่าผุนพ่อพี่น้องดิ๊แ่นไปเลยผุนเนาะอือโหดกิ่งขนาดเนาะพ่อพี่น้องเห็บปะต๊ะ ครับเราไทยให้กลัวผู้ชายพัวผีน้องอ้าวจะจะจะอ้าวเห่อยหนักมากผัวยัหไงพี่เพราะว่ามีคาพทำกำกับเก่งกว่าป้าพตเลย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 เปยอมด้วยเลยเลยเดี๋ยวคือสีตามนี่แหละน้องผัวเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็จิได้แมนเลยเลยเเพราะว่าตอนนี้ก็จะได้เดินทางไปอีกครอบครัวหนึ่งนอกสายเดี๋ยวอีกครอบครัวหนึ่งกับเมื่อนี้ก็จะได้มา À, Hãy hạng sang, là gần à, quân, nhìn đi năm khóc quóc hồng phó, nó đi thằng hương nó thằng hương thằng lạching này nó thì ku phân xuôi đưa hả đôi thôi chắc chưa phóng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  chưa rồi chưa phóng chưa phóng chưa phóng chưa ใหญ่เพ <đ encouragement> um <m im how ling> ิ <m im cho goodbye> <ifier> ่นใหญ่พิ่นก็ได้แม่มจะทุกนําตัวแม่มเด้ย่กันหนาทกงเพิ่นก็ได้อันลูกมันีเดครับาลูกนั่นนี่าดู่โอยกดีใจเนาะพ่อเนาะดีใจดีใจกลูกก็ดีใจหลายๆนําครอบครัวของพ่อเนาะเพราะว่าสิได้มีน้ําใสได้ล่ะกมีแต่ว่าให้พ่อปลูกผักปลูกหญ้าเนาะพ่อเนาะ แล้วรูปบังบอนัเกี่ยวบังพ่อๆอยู่ปุ๊กจะรับมวยปุ๊กคับปุ๊กามีน้ํา่ก็ได้โดยบ่ิคาาพอได้กินวกก็พอโดยนดกะบ่ต้องซื้อเพิ่นเป็นนวซื้อเพิ่นเป็นนวน่ะแม่ให้ปูงานเด้แน่ไเฮาเฮ็ดบ่ได้กซื้อเนาะอน้องเตี้ยเพิ่นลืมเนาะตอนนั้นขอเงินพ่อพี่น้อง้อนเท่านเพิ่นอยากได้อยากได้2,000บ ไมอเลยสองพันไอ้กับผมมีเงินมีคำแน่แบบนี้เนาะเอาเงินให้ใครได้แบบนี้เนาะผมมีเงินแน่น้องเตี้ยได้ๆๆๆโอ้ยบอจิกะจะเอาเงินให้น้องเตี้ยพอพี่น้องเอกเป็นเงินของบอจิจนี่แหละออลายดอกเนาะแกเป็นเงินอ่าสิบพันแกให้น้องเตี้ย เอาเก็บไว้ไปฮงเฮียนเด้อจักเก็บไว้สิพันนี่จักเนาะเอาไปนี่ชื่อชื่ออย่างนี้ไปนี่ขนมชื่อขนมอ๋อชื่อยังอีกกับประยัดเด้อน้องหนาเด้อชื่อชื่อกับประยัดเนาะจ้าขอบบุญขอบคุณขอบคุณเลอดระบายใจเลือระบายอ๋อหายใระบายหายใจระบายเนาะ โอ้ยก็คือสีประมาณนี้แหละพ่อพี่น้องเอ้ยก็มีแต่ว่าอ่าเป็นกำลังใจให้พ่อเนาะสู่ต่อไปเด้อพ่อเด้อ่เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้ากัให้ไงไปไหวเนาะโอเคเด้อพ่อเด้อเดี๋ยวขัางในก็ขอให้พ่ออยู่ดีมีเฮงเนาะน้องเตี้ยมันหนึ่ก่อนน้องเตี้ยมันหนึ่งก้อนเลยเดี๋ยวช่้ยคอยตัวเมื่อก็ขอให้พ่อเนาะอยู่ดีมีเฮงเด้อขุมเจ็บจะได้ขุมไข่จะมีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อโอ้ยสบายดีสบายดี

สี่ประมาณนี้แหละพ่อพี่น้องเลยครับเ,เดี๋ยว b u d g e ที่พาไปพาพ่อแม่พี่น้องไปบึงอีกรอบเนาะจะสร้าง,งเพิ่อกำลังอยู่พ่อพี่น้องเลยอรอบหน้าถ้าว่ามีโอกาสเนาะพ่อพี่น้องมีโอกาสเดี๋ยว b u d g e กแต่สี่พาพ,อพอนะา่อแม่พี่น้องเนาะมาอัปเดตบ,บึงก๊อกไม้นะพ่อพี่น้องเลยดสี่ประมาณนี้เนาะ โอเคน้องพ่อพีนอ่น้องอกันเอ่อวันจี้เก๋ได้พาพ่อแม่พี่น้องเนาะมาอัปเดตอ,าอา่าน้าานน่มก๊อกเนาะคือมาพาพ่อพี่น้องมาเบิ่งเนาะแาเพิ่นเจ้าอ่าน้่มโบราลนี่แหละพ่อพี่น้องเลยกะตอนนี้กะนกำลังดำเนินการเฮ็ดอยู่พ่อพี่น้องเลยบัจิกก๋คือสีโบ่ได้อันถ่าจน เพิ่นเห็นแล้วเพิ่นเนาะบ่จิกิจะได้เมือก้อนพ่อพี่น้องเ้ยกะไป่วยเดียอีกครอบครัวอื่นก็นอกพ่อพี่น้องเนาะแต่ีแต่ว่าจ่ายเงินเห้กับเพิ่นจ่ายเงินให้กับเพิ่นนั่กะคือจะได้เพิ่นประกอบเองนอกพ่อพี่น้องเลยโดยโดยโดยแต่คือสีประมาณนี้พ่อพี่น้องเลยกะดีมุกดีใจนําครอบครัวของครอบครัวของน้องเตี้ยละให้หลายพ่อพี่น้องแต่ีแต่ว่าเป็นกาใจให้เพิ่นสู่ต่อไปนอะพ่อพี่น้องเนาะบบดนี้เนาะ ก้คนอื่นเนาะสิ่งที่สําคัญที่สุดขาดบ่ได้ก็ต้องการขอบคุณกับคุณเนาะเอ้ยแม,ม่ลายลายเด้อที่เพิ่นได้สร้างบ้านแปลงเฮือนให้กับครอบครัวของน้องเตี้ยเนาะได้กับ่วยเหลือหลายสิ่งหลายแนวอยู่พ่อพี่น้องเอลยนับตั้งแต่อ่าเป็นเพื่อนเป็นซารเนาะอ่าเป็นเครื่องนุง่งแล้วกัรถที่บแล้วกับนั่นมาหลานพ่อมพ่อพี่น้องเอลยอ่าได้ก็ขอให้เอื้อเนาะ ยูดีมีเฮงเด้อคุมเจ็บจะได้คุมไข่จะมีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะก็ขอให้ายมันคนเยอเด้อสาธุดีใจนะพ่อพี่น้องเลยก็เพราะว่าซึ่งเนาะซึ่งในแบบว่าน้ำใจของเพื่อนเนาะที่บาเป็นซวยเดือกรบควที่ตกทุกไลยยากเนาะถึงว่าทีสวยเดือบมได้ตลอดไปแต่ว่าช่วยให้เพื่อนนาะรุดพ้นจากความทุกข์ยาก ไปอีกระดับหนึ่งพ่อพี่น้องเอ้ยก็ดีใจได้ระเบิดจิกกับพ่อพี่น้องเลยก็มีแต่ว่าให้เพิ่นเนาะอ่าเนี่ยไดมันดีกัให้เพิ่นคิดเอาเองเนาะว่าได้กันสั่งสาพัฒนาเอาเองแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยผู้ใหญ่เพิ่นช่วยเดือเฮาได้ทำนี้กัาก็มีความกระตือรือร้นเนาะก็ดีได้พ่อพี่น้องเอ้ยก็ดีใจเนาะว่าได้ว่าอีกพนันพนันพ่อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมีโอกาสเนาะมีโอกาสเดี๋ยวบัรจิกกับสิพา พ่อแม่พี่น้องเนะเาะมาอัปเดตครอบครัวของน้องเตี้ยคือเก้าพ่อมพี่น้องเลยแต่ตอนนี้อขอให้พ่อแม่พี่น้องยินดีมีแฮงเด้อคุมเจ็บจะได้คุมไข่จะมีปัฒนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะขอให้อยู่ม,มั่นคนยืนเด้อสาธูไทยนี่กับบ่มีอย่างใดก็ขอเก้าคำว่าสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อสบายดี